สวัสดีครับวันนี้มาผมในทีวีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Mortos กับพูดมามอหล่อแหละโอเค skill ติดตัวนะครับ Mortos เพิ่มจะเพิ่มก่อให้ตัวเอง ยี่สิบแปด หน่วยตามเลเวลของฮีโร่นะครับ ต่อไปก็คือ Mortos เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์และการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะพุ่งไปฟันศัตรูในระยะในระยะสร้างความเสียหายกายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบ พร้อมกับลดความเร็ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวิ หลังจากนั้นศัตรูจะติดคำสาปทำให้การโจมตีและ skill ต่อไปสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เลือดได้เอง สูงสุดของศัตรูเพื่อนที่อยู่ในระยะคำสาปจะเพิ่มความความเร็วเป็นเป็นเวลาห้าวิโอ้ยอ่านยาวมาก กิวสองนะครับ Mortos เรียกดาจะเรียกดาบแห่งแสงออกมาสร้างความเสียหายเวทหนึ่งร้อยแก่ศัตรูรอบๆเป็นระยะเวลาสูงสุดห้าวินาที กิว ultimate นะครับ Mortos จะกระโดดโจมตีศัตรูในระยะสร้างความเสียหายกายภาพ เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นวงกว้างพร้อมกับทำให้ศัตรูลอยขึ้นขณะเดียวกันดาบศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏกายขึ้นที่พื้นสร้างความเสียหายกายภาพหนึ่งร้อยแก่ศัตรูทุกหนึ่งวิเป็นเวลาห้าวิโอเค และมี skin ก็คือ skin แรกนะครับเป็น skin นี่ original เลย skin ที่สองครับ skin ของกระดูกสมบัติ อืม ดูดูดูอย่างเท่อ้ออ้ออ้อกิ skin สามนะครับ อือหือผมชอบมากเลยฟืบจืบอูจือจือจือจริง skin เนี่ยเป็น skin แรกนะครับ โอเค เริ่มเลยเลย ตัดคลิปรอนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ โอเคผมจะผมจะปิดระบบ cooldown ครับ แล้วจะ up level ให้ถึงสิบห้าโอ้โห แนะนำผมว่ามันเป็นสายแท้งนะ ใช่ไหมมันเป็นแท้งมากกว่า ดูดิ ดูออกของดิเอ้ย ผมว่าเอาโจมตีหน่อยๆก็ได้เอียเอียเขียวจะออกของเป็นเกาะใบไม้แล้วก็อันนี้เกาะเขียว แล้วก็โจมตีก็เป็นอันนี้เอามีอาร์มแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาดิ เอาเลลิงโบสายฟ้าแล้วก็อันนี้ นี่แล้วก็ฟีนิกซ์อ้าวฟีนิกซ์ไม่พอโอเคฟีนิกซ์มาโอเค skill แรกนะครับเป็นจะเพิ่มพลังโจมตีใช่ไหม เออใช่ skill แรกจะเพิ่มพลังการโจมตีให้กับตัวเองนะครับ อ๋อจะจะคล้ายกับคล้ายๆกับดาบอะครับเนี่ย เนี่ยเป็นการชักดาบแล้วก็ตีอย่างนี้โอ้ย damage แรงอยู่นะ skill สองครับ Mortos จะเรียกดาบอะไรวะ เรียกดาบแสงออกมาสร้างความเสียหายเวทโอ้โหมันเวทชัดๆดูดิดูดิดูดูดูดิงดิ้ง skill ultimate นะครับคืออะไรวะ นี่เนี่ย skill ultimate จะน่าจะเป็นหน้าเอ่อทุบพื้นนะเฮ้ยใช้กับไอ้นี่ไม่ได้ครับ ไอ้นี่นะไม่ใช่ minion หรอกเออไม่ใช่ minion อะ ต้องใช้กับศัตรูครับเอ้ถ้า ultimate skill เนี่ยวงมาขอโทษเลย เอ้ยแทงนะ นี่แน่ แทงเด้เออผมก็เป็นแทงนี่หว่านี่แน่ นี่ดาบแสงดาบแสงดิ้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 ง นี่แน่โอ้โหโอ้โห อย่างเท่ เอาใหม่นะเอาใหม่ไม่เอาใหม่ ดิ้งดิ้งดิ้ง first blood ว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมขอ ไปแล้วบอกปุ๊บโอเคมา จัดโอ้อย่างเทพโอ้เป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้าแล้วก็ใช้ดาบฟันนะ อืม โอ้ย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 พี่ตายแล้ว จริงด้วยเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองครับ skill แรกครับดูดูดู เออ เกือบตายเนี่ย ครับ อยู่นะโอเค เลือดมาแล้วเลือดมาไปแล้วไปดิ แดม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  นี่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 เนี่ยทอร์นาโดไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ แทงทั้งทีแทงทั้งที เออเอาดิเทนเอาดิเอาดิให้เปิดก่อนเลยเปิดก่อนไม่ได้เปรียบเหรอเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบจังหวะนี้วิ่งเรียบร้อยเลยอ้าวไม่ได้กินหรอก โอ้ย my gosh โอ้ my gosh โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ลาเลยก็โอ้โหแข่งกับทุกพื้นไปละแข่งกับทุกพื้นไปละ โอ้โหเมื่อกี้ครับ
มันที่ชาติไม่พอลูก
ไม่รู้
ฮะ
ไม่อยู่
เออแล้วมันอยู่ตรงนั้นไม่ใหญ่อะ
ไอชาติแบทแมนเปล่า
ใหญ่ไม่พอ
ไม่รู้
อืม
ตรงไหนตรงไหน
ไข่ไข่ทอดไป
ตรงไหน
ตรงนี้นะ
โอเคครับคลิปนี้ขอจบ
ไป
โอเคครับผมขอจบคลิปนี้